เครื่องนี้มันเปิดเครื่องไม่ได้อะมันน่าจะพังแล้วแหละ เปิดไม่ได้เลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ เสียงพัดลมเข้าไหมเนาะ ร้อนมากๆเลยอะ หมุนพัดลมนี้นิดนึง โอ้ยร้อน
อ้าวพี่ก็เรียนคนคือเมืองหลายนะคะ
สวัสดีค่ะ พี่รัตนพร ขอบคุณนะคะ รู้สึกว่าเครื่องนี้มันจะเปิดไม่ได้หรือว่าแบตมันไม่เข้าหรือเปล่าพี่แมวทำไมมัน เปิดไม่ได้เลย กินมะม่วงพี่รัตนาพรมะม่วงแก้ง่วง แต่ว่ามันไม่ก็ไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่เนาะ โยนทิ้งซะบ่นี่ <laughs> หนูโมโหนะเนี่ยถ้าหนูโมโหหนูโยนหนูเฟี้ยงจริงนะเนี่ย เป็นอะไรก็ไม่รู้อะ กิน่ากินจ้าน้ำลายแตกเลย แก้ง่วงพี่แก้ง่วงนะคะ พี่รัตนพรอยู่เมืองนอกบ่จ้ะ อยู่เมืองนอกบ่ อยู่เมืองนอกก็จะหากินยากแด่จักหน่อยเนาะ แต่อยู่เมืองไทยก็หาง่าย โอ้ยเครื่องเขาไม่ชาร์จไม่เข้าเอ้ยไม่ใช่ มันเปิดไม่ได้เป็นไรไม่รู้ อืมมันล่าไหลคือกัน <laughs> อืม อ๋อ อยู่ภาคใต้ หากินง่ายหากินง่าย หรือว่าแบตมันไม่เข้าเจ๊ แบตมันหมดเลยเหรอ อืม โทรศัพท์เปิดไม่ได้เลยอะ จิกปุ่มเปิดจนเล็บหักหมดแล้ว สวัสดีค่ะยายจุ้ง ยายจุ้ง กู้ตังซื้อโทรศัพท์ใหม่นะเนี่ย <laughs> ยายกุ้งบอกอะไร ฉันมาแค่ของกู้ตังฉันไปแล้ว ฉันไปแล้วนะ มาถึงก็จะกู้ตังซะงั้น <laughs> นายายกุ้งเนาะ เออ มันน่าจะพังแล้วแหละ มันเปิดเครื่องไม่ได้เลย สัญญาณบ่ดี <laughs> สัญญาณหายอ่ะเนาะ อืม อร่อย อร่อย ไม่มีหอมแดงใส่ไหม <laughs> ขอนแก่นสัญญาณบ่มีคลื่นเนาะยายกุ้งเนาะ โอ้เสียดายบ่มีหอมแดงใส่เบิ่ง หั่นหอมแดงใส่เนาะยายกุ้งเนาะ สุดยอด น้องอุ้ย น้องอุ้ย กินหมกม่วงน้ำแดง น้องอุ้ยสัญญาณดีบ่บางแค่น่ะ ขอนแก่นสัญญาณบ่ดีไหม สวัสดีจ้าลิน ลินคนงาม <laughs> น้องอุ้ยสัญญาณดีบ่บางแค่น่ะ ขอนแก่นสัญญาณบ่ค่อยดีไหม บางแค่สัญญาณดีจ้าว่าซั่น <laughs> แม่นบ่ เปิดเครื่องไม่ได้อะ โยนถิ่มซะบ่หือ โยนเข้าป่าบ่หือ อืม แซ่บ มาเด้อมาเด้อ ผู้ใดง่วงมาเด้อ กดเปิดเครื่องจนว่าเล็บฉีกเบิดไหม อัน ไปเฝ้าไล่หมู่ เฝ้าไปเฝ้ามาหลับ หลับคาไร่เขา ตื่นขึ้นมาแค่นั้นล่ะ วินหัวบัดนี้อยากกินส้มบัดนี้ อืม มาหาเงินอยู่บางแคสามเดือน คือมาหาหน่อยแท้ <laughs> นี่ไปเฝ้าไร่หมู่ นอนหลับ นอนหลับมันตื่นขึ้นมาวินหัวบัดนี้ บ้านน้องเอไหมยายกุ้ง บ้านน้องเอไหม เก็บชั่วโมงไหม อาจู สวัสดีค่ะ เอฟ ซี อาจูใช่ไหม เที่ยวด้วยกัน รักอาจู ชอบพาเที่ยว สวัสดีนะคะ เอฟ ซี อาจูนะคะ กินบักม่วงเด้อ แกง่วง ลินบอกว่าอาจูสวัสดีจ้า เผ็ดคือกันนะเนี่ย เผ็ดอีกแล้ว เครื่องน่าจะพังแล้ว เปิดเครื่องไม่ได้อะ แต่ถ้าแบตมันหมดนะ ถ้าเราถ้าเราไปกดปุ๊บมันก็จะขึ้นมาอยู่นะ แล้วมันก็จะปิด พอปิดเครื่องทีหลัง แต่นี่มันกดไม่ได้เลยอะ ปุ่มมันน่าจะพัง อืม อืม โยนทิ้งซะ เหมือนฝนจะตกเลยทุกคน อืมมืดมืดมาก เปิดไม่ได้จริงโทรศัพท์ อ๋อ มันเปิดได้อยู่ที่แมวแต่มันชาร์จไม่เข้า มันขึ้นแดงสีแดงเมื่อกี้นี้ หนูเพิ่งมองเห็นสายไฟมันเป็นสีอันสีแดง หมดเกลี้ยงแล้วไม่เปิดบ่ได้
เอาทั้งของมาชาร์จมาชาร์จมาก่อน
เดี๋ยวหนูออกของหนูทั้งของมาชาร์จ กินหมดแล้วก็จะลงไลฟ์นะคะทุกคน ไปสิพิมพ์กับเฝ้าพิมพ์เด้อ ลงก่อนเด้อ ถ้าพอบอกเด้อ <laughs> น้องอุ้ยพี่แตนลงแล้วนะน้องอุ้ย บ๊ายบายนะจ๊ะทุกคน ขอบคุณนะคะขอบคุณยายกุ้ง พี่รัตนาพรน้องอุ้ย ลินนะคะอาจูนะคะ ขอบใจจ้าน้องอุ้ยบ๊ายบายนะพี่แตนลงแล้ว